ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ดูค่ะ ที่เขากำลังขึ้นใหม่ๆก็เยอะนะคะนี่ ดูค่ะนี่กำลังขึ้นใหม่ๆค่ะ นี่โอ้ดูค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ เต็มเลยค่ะมีแต่กระเทียมป่า ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้เก็บก็ประมาณ เดือน2 เดือนละค่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็โตสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะออกดอกแล้วค่ะ เขาก็จะออกดอกดอกเขาสวยมากค่ะสีขาว สีขาวสวยมากค่ะนี่ ดูค่ะ เขากำลังออกดอก ตอนนี้อ่อนๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเวลาออกดอกเยอะๆแล้วยายอิ๊ดจะมาถ่ายให้ดูนะคะป่านี่ก็จะขาวไปหมดเลยค่ะมีแต่กระดอกกระเทียม นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยนกเขากำลังบินเข้ารังค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ ดูค่ะ นี่ ดูค่ะนกตัวใหญ่ๆเลย นี่เขากำลังบินเข้ารัง ดูที่ขึ้นอ่อนๆเลยค่ะ กำลังอ่อนๆเลยขึ้นค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ ดูค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะในป่านี่ ดูค่ะนกค่ะ นกเขากำลังบินเข้ารังกันค่ะ นกเยอะมากนี่ นี่ค่ะ ป่าธรรมชาติ นกเขาก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ เขาจะอยู่ที่นี่แหละค่ะ นี่ ดูให้ดูรอบๆนะคะ เขียวไปหมดเลยค่ะสวยงามมากค่ะ ร่มรื่นมากเลยในป่านี่ นี่ค่ะ แต่หนาวค่ะ Danmark ยังหนาวอยู่นะคะ ยังหนาวอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่องศานะคะ 3-4 องศานั่นไงเนี่ย น่าจะใช่ค่ะ ยายอีทก็ต้องใส่เสื้อผ้าเยอะๆอยู่ค่ะตอนนี้ ต้องใส่เสื้อคลุมหนาๆอยู่ค่ะ เพราะยังหนาวอยู่นี่ดูค่ะนก รังนกเต็มเลยค่ะเนี่ย <laughs> ดูค่ะนกค่ะนกบินไปมา เขากำลังจะบินเข้ารังกันค่ะน่าดูเยอะมากเลย ธรรมชาติก็สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ดูค่ะ ยายอิ้ดมาอยู่นี่ Danmark ก็เท่าไหร่ 45 46 ปีแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋าดูค่ะนก บินนะ นะคะบินไปนะ ดูค่ะ ดูค่ะบินกันว่อนเลยกำลังจะเข้ารังกันค่ะ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วค่ะที่ Danmark นี่ค่ะโอ้ยดูค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ ดู เข้ามาในนี้ได้กลิ่นกระเทียม <laughs> ได้กลิ่นกระเทียม ดูค่ะ นี่ ดูค่ะเพื่อนๆ จะให้ดูนะคะ ดูค่ะเขาขึ้น ฝั่งนี้เขาขึ้นแน่นไปหมดแล้วค่ะนี่ ดูค่ะ นี่ ดูค่ะเพื่อนๆนี่ ขึ้น นี่ ดูค่ะ มีแต่กอย งามๆค่ะดู แน่นหมดแล้วค่ะขึ้นเต็มแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ กระเทียมป่า โอ้ดูค่ะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะนี่ต้นไม้ใหญ่มากต้นนี้ ดูค่ะ โอ้ดูรังนก ดูนกนะคะนี่ เขากำลังจะเข้ารังนี่รังเขาอยู่นี่ค่ะนี่ ดูค่ะเพื่อนๆนี่นก นี่ อยู่บนต้นโอ้ดูค่ะ นี่ เต็มเลย นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ กระเทียมป่ามีสองฝั่งเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ดูค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะดูค่ะ ต้นไม้ล้มก็เก็บไว้เป็นธรรมชาติค่ะ นกค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ กำลัง หารังกันค่ะ โอ้ยดูค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ ไม่รู้ว่า6 โมงหรือยังนะคะนี่ก็ นาฬิกาเข้าตีแล้วค่ะนี่ ดูนกค่ะ โอ้ นก <laughs> หาบินเข้ารังกันค่ะนี่ เพื่อนๆจ๋า ทางเข้าค่ะ เข้าป่า ระฆังที่โบสถ์เขาตีค่ะ เพื่อนๆจ๋าได้ยินนะ ระฆังค่ะ น่าจะ6 โมงแล้วค่ะ นี่ คิดว่า6 โมงแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ เพราะยายอิ้ดต้องกลับไปทำอาหารค่ะ มาเก็บกระเทียมเอาไปทำอาหารค่ะ นี่ค่ะ ทางออกค่ะ ยายอิ้ดจอดรถไว้นู่น เดินเข้ามาในนี้ ดูค่ะ โอ้ย ดู ดูค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะนี่ ดูนะคะนกค่ะ บินหารังกัน นั่น ธรรมชาติสวยงามมากเลย อันนี้กำลังขึ้นอ่อนๆค่ะ อันนี้เขาจะไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่เขาก็กำลังขึ้นค่ะนี่ กำลังอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ดูค่ะนี่ อันนี้กำลังอ่อนๆเลยค่ะ เพราะเขาไม่ค่อยได้แดดค่ะตรงนี้ ดูค่ะเป็นหย่อมๆนี่ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เสียงนก เสียงนกร้องค่ะ นี่ โอ้ยดูค่ะ นก รังนกค่ะ นี่ ฟังเสียงนกค่ะ คล้ายเสียงนกอีกาบ้านเราเลยนะคะเพื่อน พี่น้องจ๋า นี่ นี่ กำลังหาบินเข้ารังกัน ดูค่ะ มาดูค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาเกาะอยู่ที่รังเขานะ ดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนะ ดูค่ะ เนี่ย ดูค่ะเขาเกาะอยู่ที่รังเขานะ ว้าด นกดูค่ะ ดูค่ะ กำลังหาบินเข้ารังกัน นะเยอะเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วดูค่ะ เต็มเลยดูค่ะ <laughs> เกาะกันอยู่ที่ข้างรังนะ สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย ดูค่ะ นี่ค่ะ เก็บธรรมชาติ มาจากในป่ามาให้ชมด้วยกันค่ะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ ได้ยินเสียงนก ธรรมชาติ นี่ค่ะ ดูต้นไม้ค่ะลม ดูค่ะเพื่อนๆจ๋า นก เกาะอยู่ ดูค่ะ บินกันว่อนเลยดูค่ะ <laughs> โอ้ย นก ดูค่ะ บินหารังกัน เกาะกันนะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เก็บ ป่ากระเทียมมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะขึ้นอ่อนๆ นี่ แล้วยายอีก็มาเก็บกระเทียม ไปนิดหน่อยค่ะนี่ ได้พอกินแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ กระเทียม พอกินแล้วค่ะ ที่จะไปทำเมนูวันนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆกระเทียม อ่อนๆขาวๆอวบๆงามๆเลยค่ะนี่ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆกับกระเทียมอ่อนๆค่ะ งามๆค่ะนี่